ตลาดที่มีเสน่ห์อยู่ริมน้ำ มีอายุยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่นี่เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตที่สงบ เรียบง่าย มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และมีอาหารมากมายที่มาเราต้องลองชิม ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปเที่ยวด้วยกันกับ Reawfang ที่ชุมชนริมน้ำจันทบูร
ไฮไฮทุกคน วันนี้มาพบเจอกับเรียวฟางอีกแล้ว คือวันนี้เรียวฟางจะพาทุกคนมาที่ตลาดริมน้ำร้อยปีจันทบูรไม่แน่ใจว่าเรียกอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
ทางบนก็ได้ทางล่างก็ได้
ขอเดินไปตรงนู้นเลยใช่ไหมขอบคุณค่ะ
ทางบนก็มีนะหนู
อ๋อค่ะ
ทางบนก็ได้ทางล่างก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ใครมาที่เนี่ยก็จริงๆอ่ะจะจอดรถก็คือเราสามารถแบบมาจอดในวัดได้ ก็มีทั้งแบบวัดตรงนู้นจะเป็นแบบวัดไทย แล้วก็เมื่อกี้เราฟังไปจอดตรงวัดจีนเนาะแล้วก็เดินผ่านน่าจะเป็นบ้านคุณป้าเขาแล้วคุณป้าเขาก็บอกว่ามันมาทางนู้นต้องเดินไปตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็คือแบบป้าน่ารักเนาะป้ามีการแบบบอกทาง แสดงว่าหลายคนมาแล้วแบบอาจจะไม่รู้แล้วก็ถามป้าเขา อ่ะแล้วตอนนี้ก็ เราจะเริ่มเดินจากตรงไหนก่อนดีคือจะบอกว่าที่ทางอ่ะมันกว้างมากทุกคนมันสามารถเดินได้แบบยาวมากเนี่ยเริ่มให้ดูจากตรงนี้ก่อนต้นซอย จริงๆอ่ะยังไม่หมดทุกคนมันมีแบบตรงนู้นด้วยตรงนู้นก็จะเป็นวิวยอดฮิตแต่ว่าเดี๋ยว Reawfang ค่อยพาไปดูอีกรอบ อ่าเราเริ่มเดินจากซอยนี้ก่อนละกันอุ้ยทุกคนดูดิมีคาเฟ่ด้วยอันนี้คืออัปเดตอัปใจ โหเดี๋ยวนี้คือแบบ ร้านดีๆเยอะมากทุกคนมีร้านขายของขายหมวก ขายแบบ พวกของฝากเยอะแยะเลยอ่ะน่ารักอ่ะ เรียวฟางจะบอกว่าเรียวฟางอ่ะเคยมาที่เนี่ยตั้งนานแล้วจะบอกว่ามันยังไม่ได้เป็นแบบนี้อะถามว่ามีร้านไหมก็มีแต่ว่าตอนเนี้ยทุกอย่างมันอัปเกรดอัปเดตไปหมดอะมันก็คือเป็นร้านที่ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็มีอะไรมากขึ้นซึ่งวันนี้เรียวฟางจะพามาดูแบบอัปเดตนึกออกปะเพราะว่าไม่ได้มานานมากกลับมาครั้งนี้ก็แอบตื่นเต้นเพราะว่าอะไรใหม่ๆเยอะไปหมดเลยรวมถึงตอนนี้หน้าฉันดำมาก <laughs> กันแดดเข้าได้ค่ะนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว Reawfang อาจจะพาแบบเดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะคะ เอาจริงๆไหมทุกคนนอกจากจันทบุรีอ่ะเขาจะขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าเรื่องสวนผลไม้อ่ะแล้วก็เรื่องทะเลแล้วน้ำตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีที่ลับก็คือที่นี่แหละทุกคนตลาดริมน้ำจันทบูรที่เราฟังพามาแล้วถ้ามาจันทบุรีสิ่งที่ทุกคนห้ามพลาดคืออะไรรู้ปะ คือหมูเลียงค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงคือที่หนึ่งถ้ามาจันทบุรีไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวกั้งหรือก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงก็คือแบบมาไม่ถึงนะทุกคนคือจริงๆต้องมามากแล้วฟ้ายังไม่เคยกินร้านนี้เหมือนกันแต่จะพาทุกคนมาดูของแท้ของดีต้องจันทบุรีเท่านั้น
ใช่ มาที่นี่อย่าลืมแวะนะ
ถูก
แล้วตรงด้านข้างเห็นป่ะเขาจะมีอาร์ตให้เราถ่ายรูปใช่ใช่ใช่
กราฟกราฟฟิตี้ไหนไหนเดี๋ยวไปดูก่อน ก็จะประมาณนี้ ใครที่ชอบแบบสาย art หรือว่าไม่ต้องใส่ art ก็ได้แต่อยากมาถ่ายรูปเอา feel เอาเท่ก็ตรงนี้ได้เลยกราฟฟิตี้คือแบบยาวถึงนี่เลยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ โอ้ แล้วที่เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่ามันเก่าแก่มากๆอะถึงขนาดแบบสามร้อยปีได้ คือมันก็เริ่มมาตั้งแต่แบบว่าชาวจีนแล้วก็ชาวยวนอะไรอย่างเงี้ยเขาอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานรกรากกันที่นี่เนาะ แล้วต่อมาก็เริ่มแบบมีการมาค้าขายของอะไรกันประมาณนี้ แล้วที่เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดสามชุมชนก็คือเป็นชุมชนท่าหลวง ชุมชนตลาดกลาง แล้วก็ชุมชนตลาดล่าง แต่ที่เป็นที่สำคัญทางเศรษฐกิจมากๆอะเป็นที่ที่แบบยอดฮิตสุดๆก็คือชุมชนท่าหลวงอ่ะล่าสุดคือ <laughs> ดูพ่อมาแวะกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไงลูกกะลอจีอ่ะ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรกอลจีแปลว่า
เป็นขนมแป้งขนมจีนโบราณอ่ะ
อ๋อเป็นกะลอกอลจีเหรอ
นมนมดิ
ร้านคุณลุงร้านนี้นะคะ
อร่อย
เป็นเอ่อของ recommend เหรอ recommend จันทบูรณ์ อันนี้ก็เป็นแป้งเหรอคะ
เอาเอาอีกอัน ตามสูตรลุงครับ
อืมอ๋อมันมันจะเป็นผสมงาเป็นแป้งผสมงาใช่ไหม
ลงของไว้เรียบร้อยแล้ว อร่อยลูก ครับ ลุงเดี๋ยวใส่อันนี้เลยก็ได้นะ ไม่ต้องเอาไอ้นี่มา
อืม คือมันเป็นน้ำตาลด้วยใช่ไหมคะอันนี้
น้ำตาลถั่วงาครับ
น้ำตาลถั่ว
ถั่วงาน้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย
นั่นแหละทุกคนไม่รู้บอกว่าเป็นน้ำตาลเป็นถั่วเป็นงาใส่เกลือนิดนึงอุ๊ยอร่อยมาก เออหนูไม่ได้เวอร์นะหนูพูดจริง <laughs>
เออ คน
พ่อ
ลุงเชื่อหนูไหม
พ่อเสร็จไปแล้วเนี่ย
คนคนไม่เคยกินก็บอกรุ่นนี้กินตั้งนานละ
ลุงใช่มันมันไม่ได้มีขายทั่วไปใช่ไหมคะแบบเนี้ย
ไม่มีครับ ขนาดเด็กเขาบอกโอ้โหอร่อยมากเลยว่า
แต่หนูว่าหนมพวกนี้มันจะกินเทศกาลกินเจถึงจะได้กินนะไม่กินเจก็ไม่ได้กิน
อืม ทำไมอะคะ
เออมันมันเป็นขนมเจ
อ๋อ เป็นหนมเจ อืม ก็ประมาณนี้ เป็นแบบนี้ทุกคน อืม ถ้าใครมาตลาดจันทบูรณ์ก็นี่ค่ะ
อยากโดนไหม
แวะมาร้านคุณลุง ร้านลุงยาว ก็คือลุงขายทุกวันไหมคะนี้
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวัน ก็มาปุ๊บเจอเลยคุณลุงอ่ากินอีกสักชิ้น
ขายแค่สองวัน มันมีมันมีอีกซอยนึงอะไรนะเขาเรียกเขาเรียกขนมอะไรของแปลกอะไร
อืม อร่อยอร่อย คือมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้หวานจนเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย คือไส้ข้างในอ่ะมันจะมีความจืดๆใช่ไหม แต่ว่าข้างนอกมันจะมีความหวาน ซึ่งพอกินด้วยกันมันลงตัว ใช้ได้ใช้ได้ ก็แนะนำเด็กรุ่นใหม่ รวมถึง Reawfang ขนาด Reawfang ไม่ใช่รุ่นใหม่ขนาดนั้นนะ ยังไม่เคยกินเลยขนมกะลอจีอ่ะ แปลกๆดีกะลอจี แต่ว่าที่เห็นความแตกต่างเลยก็คือตอนเนี้ยร้านแบบร้านเยอะมาก ร้านแบบพวกคาเฟ่ที่เขาแบบตกแต่งใหม่อะเยอะแบบเยอะมาก แต่ว่าที่เนี่ยถ้าสังเกตใช่ไหม นอกจากจะเป็นแบบพวกร้านค้าร้านอาหารแล้วอะ ก็คือเป็นบ้าน เป็นบ้านคนจริงๆทุกคน ก็ยังมีคนแบบว่าเขาอาศัยอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะไม่อยากให้แบบว่าปรับปรุงอะไรไปมากกว่านี้เยอะแล้วอะ เพราะว่าเห็นถึงบ้านเรือนปะ ความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนดูดิ เนี่ย อันนี้ อุ้ยเป็นชุมชนพัฒนาความรู้ ว้าว ก็น่าจะเป็นพวกแบบว่าเหมือน ดี ไอ วาย โอท็อป อะไรประมาณนี้ไหม อืม จะเป็นการสอนการทำสมุนไพรอะไรแบบเนี้ย มูดดีมากทุกคน มูดดีแบบดีจริงๆอะ Reawfang ถึงได้บอกไงว่าแบบเรียวฟางไม่อยากให้ชุมชนเนี้ยทำอะไรที่แบบมันมันมากไปกว่านี้แล้ว อยากให้ยังแบบดำรงความเป็นไทย บ้านเรือนก็ยังไทยเหมือนเดิม ความที่แบบว่าเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นบ้านไม้เรือนไม้อะไรประมาณเนี้ย ยังอยากให้อยู่แบบนี้ต่อไปอะนึกออกปะคือถ้าไม่มีแล้วมันน่าเสียดายมากอะมันสวยแบบความเป็นไทยอะบ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังอะไรเงี้ยลายเรียงล้อมกันเข้ามาคือแบบมันดีมาก ทุกคนนึกถึงเรื่องหนังแบบสมัยก่อนอะอย่างเช่นทองเนื้อเก้าลำยอง คือใช่เลยมันเป็นชุมชนที่แบบ ใช่เลย
ก็จะมีค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยบาทก็คือ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถเลือก mix วัตถุดิบเองได้เลยว่าจะใช้อะไรบ้างค่ะ
อืม ก็ที่นี่มีเวิร์กช็อปด้วย ก็มีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ หรือว่า
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีเป็นคุกกี้ระบายสี
อืม
กินได้นะคะทานได้
อุ๊ยน่ารัก อีกกิจกรรมหนึ่งถ้าใครมาตลาดจันทบูรก็มาแวะตรงนี้ได้เลยทุกคน อันนี้เป็นอิตาเลียนชามเหรอคะ
ใช่
อุ๊ย น่ารักอ่ะ อันนี้ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณแบบแล้วแต่ราคาเลยใช่ไหม
เริ่ม ใช่ค่ะอยู่ที่เราเลือกชิ้นไหนบ้างจะส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่สามร้อยค่ะ
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาชั้นสองทุกคนไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไร ก็ขึ้นมาดูก่อน เมื่อก่อน Reawfang ที่มาหูมันนานมากเลยนะ ก็ Reawfang ไม่เคยเห็นตรงนี้เมื่อก่อนน่าจะยังไม่มี พอมาตอนนี้คือแบบมันมีอะไรหลายอย่างมาก ตรงนี้คล้ายๆแกลเลอรี่เลยอะ feel เหมือนแกลเลอรี่มาก แล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนอธิบายบอกว่าตรงนี้คืออะไรอะไรเงี้ย แล้วก็มีรูปภาพสวยอะ เฮ้ยสวย การที่เราจัดแบบแกลเลอรี่แบบไทยๆอ่ะ มันก็สวยดีเหมือนกันนะ เออ มันก็เก๋ไปอีกแบบนึงอ่ะ นี่แหละที่ Reawfang บอก เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นแบบ feel ถุงผ้า เป็นถุงผ้าที่ออกแบบแบบเป็นลายไทยๆอะไรประมาณเนี้ย นี่เขาจะมีแบบว่า concept บอกด้วยว่า อันเนี้ยมันสื่อถึงอะไร แต่ละอย่างในองค์ประกอบภาพรวมเนี้ยมันคืออะไร ทุกอย่างมีความหมายหมด เฮ้ย น่ารัก อันนี้น่าเป็นแบบพวก concept กระต่ายแน่เลยอะใช่ปะ Reawfang ไม่แน่ใจว่าเนี้ยมันคือการแบบประกวดหรือว่าเป็นแบบเด็กนักเรียนเขาทำมาอะไรเงี้ย แต่ว่าสวยมาก เก่งมาก สุดยอดมาก อืม เนี่ยแหละที่บอกว่ามันคือความเป็นไทยนะคะทุกคน มันสวยมากอะ คือเขาประดับด้วยแบบ ด้วยความที่เหมือนแอบ modern นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ modern มากขนาดนั้น เอาจริงๆ Reawfang ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องพวกนี้ขนาดนั้นไง ก็เลยแบบไม่กล้าพูดอะ อืมอันนี้เขาก็จะมีประวัติบอกด้วยว่าอันนี้เป็นบ้านพญาวิชยาธิบดี แล้วก็มีประวัติว่าแบบอะไรยังไงบ้าง นี่เป็นโครงสร้างปะโครงสร้างสถาปัตยกรรม โครงสร้างตึกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ นี่บ้านหลวงราชไมตรี คือจะบอกว่าถ้าใครมาตลาดริมน้ำจันทบูรณ์อะเราควรมาที่นี่มากๆนะคะทุกคน บ้านหลวงราชไมตรี เป็นที่ที่ควรมาจริงๆ เขามีการแบบว่าวาดรูปแบบเป็นโครงสร้างตึกใช่ไหม แล้วเขาก็อธิบายว่าแต่ละอย่างคืออะไร อ่ะ อย่างเช่นโรงเจเทียงเซ็งตึงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแบบว่าความเก่าแก่ของเขาอะคืออยู่มาร้อยปีแล้วอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นศาสนาของชาวจีนที่เข้ามาสักการะเจ้าแม่กวนอิม และยังเป็นที่พักพิงของชาวจีนที่เดินทางมาจากทะเลอะไรอย่างนี้ ขนาดร้านไอศครีมยังมีประวงประวัตินะ อ่ะอย่างอันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าร้านไอศครีมอ่ะเป็นตึกผสมไม้แบบฝรั่ง ช่องลมฉลุไม้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยคือเป็นการอธิบายสถาปัตยกรรมที่ดีมากๆ แล้ว Reawfang คิดว่าถ้าใครที่ชอบแบบเสพเกี่ยวกับพวกงานอาร์ตหรือว่าเสพเกี่ยวกับงานสถาปัตย์หรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบมาที่นี่น่าจะชอบ Reawfang ว่าตอบโจทย์มาก ควรมาควรมา ก็นั่นแหละขนาด Reawfang เป็นคนที่แบบไม่ได้เสพหรือว่าไม่ได้ชอบอะไรแบบเนี้ย ขนาดมา Reawfang ยังรู้สึกว่าแบบเออมันเพลินเนาะ เพราะว่ามันมีแบบอะไรหลายๆอย่างให้อ่านให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
มาจากจีนแต้จิ๋วย้ายมาอยู่จันทบุรีตอนอายุสิบหกแล้วก็มาทำงานอยู่โรงยาฝิ่นพอพูดไทยได้เขียนได้อ่านออกก็ไปเข้ารับข้าราชการ แล้วก็เลื่อนขั้นมาเรื่อยๆเป็นรองอำมาตย์ดูแลเรื่องฝิ่นในจันทบุรีค่ะเมื่อก่อนผู้หญิงสองคนนี้เป็นพี่น้องกันแล้วก็แต่งงานกับท่าน
อ๋อคนเดียวกัน
สองคนแล้วค่ะคนนี้เป็นคนสุดท้องแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คนปัจจุบันค่ะตอนนี้อายุแปดสิบห้าแล้วเราก็เอามาจัดทำเป็นนิทรรศการค่ะ
อ๋อ อืมเป็นชาวฟินแลนด์ทำสถาปนิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสถาปนิกชาวฟินแลนด์
คือเขาทำทั้งหมดเลยใช่ไหมคะที่วาด
ใช่ค่ะเป็นภาพสเก็ต
แต่ละอย่างมันก็มีที่มาด้วยเนาะแล้วก็มีคอนเซปต์ว่าแต่ละอย่างมันสร้างยังไง
คิว อาร์โค้ดที่เห็นอยู่ตามป้ายคือจะเป็นข้อมูลของบ้านหลังนั้นๆค่ะ
อ๋ออุ้ยเก๋ถ่ายมาตั้งนานเพิ่งรู้ทุกคนว่าเราสามารถสแกนแล้วเข้าไปอ่านได้
ร้านของฝาก
อุ้ยนี่จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เป็น story นะคะ มันก็จะมีรูปภาพแต่ว่ากันซีนาเน็ตชา <laughs> ดูดิก็เมื่อกี้เขาก็อธิบายให้ฟังนะทุกคนว่าบ้านหลังเนี้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงสรุปแล้วที่เราฟังถ่ายรูปมาให้ดูเยอะๆก็คือเขาเป็นตระกูลของเจ้าของบ้านหลังนี้ทีแรกเราฟังก็คิดว่าเอ้ยเขาเป็นใครน่าน่าจะมีความสำคัญอะไรสักอย่างเกี่ยวกับที่นี่ก็สรุปก็ใช่ก็คือเป็นเจ้าของบ้านของที่นี่นั่นแหละทุกคนไอ้ผู้จัดการส่วนตัวเฮ้ยทำไมวันนี้เหงื่อออกปกติหนูเหงื่อไม่ออก
มันอบอ้าว อากาศมันฝนมันตก
เออเอ้ย
อากาศชื้น
ด้วย
ผู้จัดการส่วนตัว ความน่าสนใจคืออะไรรู้ปะความน่าสนใจคือข้างๆมีน้ำมะปี๊ดเพราะว่าพ่อบอกจันทบุรีอะเอาจริงๆนะน้ำมะปี๊ดคือถ้าสมมติว่าเป็นคนแบบจากจังหวัดอื่นอะไรเงี้ยก็คือน้ำมะนาวเท่านั้น ที่นี่ไม่ค่ะที่นี่น้ำมะปี๊ดเท่านั้นมะปี๊ดโซดาหนึ่งแก้วเก๋มากหนูไม่เคยกินน้ำมะปี๊ดเลยอะทุกคนรู้จักมะปี๊ดใช่ไหม
หนูเอาไหม หนูเอาไหม
<laughs> ถ้าเราเอามะปี๊ดไปใส่กับแบบปรุงแทนน้ำมะนาวอะไรเงี้ยคือแบบปรุงใส่ก๋วยเตี๋ยวอะมันก็จะหอมเป็นแบบกลิ่นมะปี๊ดมันจะหอมอีกแบบนึง Reawfang เคยลองแล้วคือแบบมันอร่อยทุกคนโหทุกคนได้น้ำมะปี๊ดแล้วคือแบบกลิ่นมะปี๊ดลอยออกมาเลยอ่ะอืมเฮ้ยเอาจริงๆคล้ายๆน้ำมะนาวแต่ว่ามันคือมะปี๊ดไงมันก็จะเป็นกลิ่นของมะปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยสดชื่นสดชื่นไม่แพ้น้ำมะนาวไปเดี๋ยวเราจะไปพาไปกินก๋วยจั๊บเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังอ่าเดินมูฟไปเรื่อยๆพาทุกคนดูที่ทางแถวนี้นะ Reawfang ยืนยันคำเดิมว่าเดี๋ยวนี้ร้านอะไรใหม่ๆแบบเยอะมากเลยทุกคนอุ้ยร้านน่ารักมากคือร้านนี้คือ <laughs> สีเขียวเป็นคอนเซปต์เป็นสไตล์ธีมร้านนะคะสีเขียวแล้วก็อันนี้อุ้ยจะมีความ modern อะร้านนี้ร้านดังน่าจะใช่ร้านดังร้านลอดช่องลอดช่องเจ้าดังนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเรือนบ้านเรือนที่เป็นแบบบ้านเรือนไม้ๆอะไรประมาณเนี้ยมันสวยไปหมดเลยอะก็อย่างที่บอกแหละเราควรอนุรักษ์อะไรแบบนี้เอาไว้เนาะเพราะว่าถ้าในอนาคตมันมันจะไม่มีหลงเหลือแล้วอย่างเงี้ยเราอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบความสวยงามของชุมชนเก่าอะไรแบบเนี้ยรวมถึง Reawfang ด้วย Reawfang ก็สวยแต่ว่าเดินมาตรงเนี้ยก็เริ่มไม่ค่อยแบบจะมีอะไรแล้วนะแต่ Reawfang จะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันจะเยอะกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้มันน่าจะแบบเหมือนเขาน่าจะเอาออกไปแล้วอะตามที่แบบคุยกับคุณลุงร้านเมื่อกี้อะอันนี้ก็เลาะมาอุ้ยแกทองเนื้อก้าวมากกูอยากกินเหล้ากูอยากกินเหล้าไอ้ว่านมึงไปซื้อเหล้าให้กูทีการละครการละครถ้ามาตรงนี้ก็แบบมีหมูเรียงอีกแล้วทุกคนเป็นอะไรที่บอกแล้วว่าถ้ามาจันทบุรีอะต้องหมูเรียงไม่กินหมูเรียงคือพลาดเอาจริงๆป้าถ้าสมมติว่าเราเดินออกจากซอยเนี่ยมันก็จะเป็นตลาดค้าพลอยเออใช่มันเป็นตลาดค้าพลอยแล้วที่เนี่ยที่จันทบุรีอ่ะก็ขึ้นชื่อเรื่องการแบบค้าขายเพชรพลอยเหมือนกันนะเอาจริงๆตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยไปเปื่อยจริงให้ทุกคนพาทุกคนดูซอกซอยก็จะประมาณนี้ทุกคน คือ Reawfang จำได้ตอนที่ Reawfang ถ่ายคลิปลงใช่ปะตอนอยู่อินเดียมีคนบอกว่าอยากให้เดินในประเทศไทยบ้าง เพราะว่าตอนนั้นอยู่อินเดีย Reawfang ก็เดินแต่ในอินเดียไง นี่ก็เลยแบบ เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เดินในไทยแลนด์นะคะทุกคน แล้วเดินในไทยจริงๆ เนี่ยแหละ พาทุกคนมาดูแล้ว Reawfang พาเดินในประเทศไทยจันทบุรีค่ะ เอาจริงนะอยู่จันทบุรีมาตั้งนานอะไม่เคยมาเดินอะไรแบบนี้เลย ได้แต่แบบนั่งรถผ่านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะพาทุกคนมาดูว่าแบบแต่ละที่มันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรไง เพราะว่าร้านส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดกันช่วงแบบช่วงเย็นช่วงตอนแบบ มืดๆหน่อย นี่ทุกคนเขามาส่องพลอยกันนะคะ ตรงนี้ จะเป็นแบบร้านขายเพชรพลอยแล้วก็มีตั้งเป็นแผงด้วย เป็นแผงแบบหน้าร้านแล้วก็มีแบบข้างในอะไรแบบเนี้ย คนเขาก็จะอยู่ข้างในกันอะไรอย่างเงี้ย เขานั่งกันอย่างนี้เลยนะ แล้วนี้ก็จะเป็นซอกซอย ก็เดินไปได้เรื่อยๆ ทางมันก็ เดินง่ายดีอะ ถ้าจะฟังอยู่แถวนี้นะ ยังไงยังไงก็ผอมแน่นอน เพราะว่าเดิน เดินฉ่ำ มันได้ feel เหมือนแบบว่าเราอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะตรงเนี้ย <laughs> เฮ้ยน่ารักค่ะ คนจันทบุรีน่ารักมาก คือแบบเราเดินผ่านใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส น่ารักนะคะ คนจันทบุรี ถ้าอยากมีแฟนก็มาหาแฟนที่จันทบุรี <laughs> ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว คือมานั่งพักแล้ว ก็มานั่งแบบชิลๆ ก็ไม่รู้ว่าหน้าบ้านใครก็ไม่รู้ แต่ว่ามานั่งพักชิลๆนะคะ ตอนนี้ ลมเย็น ไม่แน่ใจว่าเย็นเป็นเพราะว่า รถอะขับผ่านหรือเปล่ามันก็เลยเย็นไง <laughs> นั่งชมวิวข้างถนนไปเลยจบๆ นี่ค่ะ อืม นั่งชมวิวเขาจะคิดว่าเราเป็น homeless ปะวะ ไปทีนี้เดี๋ยวเราเดินกลับดีกว่า เพราะว่า ตอนเนี้ยคือแยกกับที่บ้านมาแล้ว แยกกับพ่อแม่มา ไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยพวกชีอยู่ที่ไหนกัน <laughs> ไม่แน่ใจไปเหอะ เดินกลับดีกว่า วันนี้แหละผอม วันนี้ฉันจะผอม เฮ้ยจริงๆชอบอ่ะการเดินสำรวจอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ไปไปไป โอ้ยตรงนี้เป็นแบบหินเพชรพลอย แล้วก็จะมีแบบเขาเป็นกำไลอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็จะมีขายเป็นจี้เพชรพลอยแยกแบบเนี้ย อืมเลิศที่มาที่เนี่ยมีสอง target คืออะไรรู้ป่ะสองเป้าหมายที่จะทำคือจะต้องกินก๋วยจั๊บชื่อดัง เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่เลื่องลือมาก แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นไอติม ไอติมเจ้าดังเช่นกัน คือปกติถ้ามาเราต้องกินหมูเลียงเนาะ แต่ว่าวันนี้ขอเปลี่ยนใจนิดนึง ขอเปลี่ยนใจมากินก๋วยจั๊บกับไอติม ตามที่เราดูตามในแผนที่เนาะ คือถ้าเกิดว่าเดินไปโซนตรงนู้น เดินเข้าไปอีกอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบพวก hotel อะไรอย่างเงี้ย hostel hotel เป็นแบบว่าที่พัก ใครอยากจะแบบมาพักแถวย่านเนี้ยเขาก็มีแบบพวกโรงแรมอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ Reawfang อ่ะไม่ได้พาทุกคนไปดูไง เพราะว่าหลักๆอ่ะคือพาเดินแค่แบบโซนในนี้อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบไม่ได้พาทุกคนไปดู โอ้โหเหนื่อยกว่าเดินขึ้นเขาอีกอะเอาจริง อันนี้คือบ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรีนะคะ ก็ประมาณนี้มันเป็นแบบ ที่ที่เราต้องมาอีกที่หนึ่งก็จะบอกว่าตรงเนี้ยก็ตามตรงตามชื่อเลยก็คือเจ้าของก็คือหลวงราชไมตรี คือไอ้ตัวเรือนตรงเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบปีได้แล้วประมาณนี้ประมาณนี้แล้วหลวงราชไมตรีเขาเป็นคนที่แบบว่านำเข้ายางพาราเป็นคนแรก แต่พออ่ะไปไปมาๆพอด้วยความยุคสมัยนี้เนาะเขาก็เลยปรับปรุงใหม่ให้ตรงเนี้ยเป็นแบบบ้านทางประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้ถัดจากตึกของบ้านพักหลวงราชไมตรีใช่ไหมทุกคนตรงเนี้ยก็จะเป็นก๋วยจั๊บยอดฮิตที่ Reawfang บอกว่าแบบถ้าทุกคนมาทุกคนต้องมาที่ร้านนี้ ร้านนี้เท่านั้นคือเป็นร้านก๋วยจั๊บที่แบบยอดฮิตแล้วคนเยอะแบบเยอะมากมันจะมีที่นั่งข้างในแต่ว่า Reawfang อะนั่งข้างนอกเพราะมันไม่มีที่นั่งแล้วแต่ข้างนอกมันก็เป็นวิวแบบโอเคอยู่นะ นี่ที่นั่ง Reawfang วิวก็ feel ดีชิลๆอยู่ข้างริมคลองริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนนี่ค่ะก๋วยจั๊บได้แล้วที่ Reawfang ไปสั่งมาเมื่อกี้มันแปลกดีเพราะว่ามันมีไอ้นี่ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีเกี๊ยวมันมีเกี๊ยวด้วยเขาใส่เป็นตับเป็นตับแล้วก็เป็นไข่อะไรอย่างงี้ด้วยทุกคน เฮ้ยชอบความที่แบบเขาใส่เกี๊ยวลงไปอะ ใส่เกี๊ยวชอบมาก อืม อืม ก๋วยจั๊บในตำนาน อร่อยมาก อืม ตอนนี้เรามาถึงร้านไอติมแล้วทุกคนคือร้านนี้เลยหนูเห็นแบบดังมากร้านนี้วันนี้เหลือแค่ประมาณห้ารสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือรสโคลา
อ่าโคลาชานม
แล้วก็ชานมอันนี้อะไรคะ
นมกระเบื้องส้ม
อุ้ยนมกระเบื้องคืออะไรเหรอคะ
นมกระเบื้องมันจะกรอบข้างนอกค่ะ
อืมเอาลองนมกระเบื้องไหมอันนี้อยาก
นมกระเบื้อง
หนูหยิบได้เลยใช่ไหม
หยิบได้เลยค่ะ
นี่อันนี้คือนมกระเบื้องนะคะทุกคน นี่ ดมคอนเซปต์คือดมทุกที่ คือนมกระเบื้องมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแบบเหมือนใสๆเคลือบๆใช่ไหมคะ
ใช่
อืมดูแล้วทุกคนมันเคลือบ มันมีแบบว่ามีที่เคลือบแต่ข้างในเป็นนมนะคะ ก็ว่าทำไมนมกระเบื้อง ก็แปลกดี แปลกดีนะ ทุกคนจำได้ไหม อันนี้คือตรงที่ Reawfang แวะถ่ายจุดแรกอะที่ถ่ายแบบ อย่างเงี้ยไปอะ โครงสร้างตึกอะมันคือที่นี่นะคะทุกคน มันคือร้านนี้ ร้านไอติมตราจรวด คือเขาเป็นแบบว่าผลิตเองด้วยนะ เป็นโรงงานอะไรเงี้ย แล้วคนแบบกำลังทยอยมาคือคนเยอะตลอดเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจุดที่ Reawfang เห็นว่าหลายคนอ่ะเขาก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้เหมือนกันนะ มันจะเป็นจุดที่แบบถ้าเราสมมติว่าเรายิงเข้าไปอ่ะมันจะเป็นบ้านเรือนแล้วก็จะเห็นเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็สวยสวย ทุกคนตอนนี้นะคะ Reawfang เดินทะลุจากตลาดมาที่โบสถ์คริสต์คือวันนี้ไม่รู้ว่าโบสถ์เขาเปิดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไปข้างในหรือเปล่า ถ้าให้เข้าไปข้างในอะไรเงี้ยก็จะถ่าย แต่ถ้าไม่ให้เข้าก็น่าจะไม่มีฟุตข้างในนะทุกคน น่าจะถ่ายได้แค่แบบบริเวณรอบนอกอะไรเงี้ย ก็โบสถ์คริสต์เนี่ยก็สร้างเหมือนแบบคล้ายๆแบบชุมชนตรงนู้นเลยนะ ก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่าปีได้แล้วอะ ว้าว เขาบอกว่าโบสถ์เนี่ยมันสูงประมาณแบบว่าสูงพอประมาณที่จะมองข้างบนได้ประมาณสองกิโลเมตรอะ หมายถึงว่าแบบทัศนียภาพนะทุกคนของจันทบุรีอะ คือมันสูงขนาดมองเห็นได้ประมาณนั้นเลยอะ ส่วนข้างในอะเขาก็จะมีการตกแต่ง ส่วนใหญ่ก็เรียวฟังคิดว่าเขาเรียกว่ากระจกไหม เพราะว่าที่อ่านในเว็บอะเขาบอกว่ามันเป็น กระจก แล้วกระจกพวกนี้มันสร้างมาประมาณร้อยกว่าปีได้อะ เอาแหละทุกคน เมื่อกี้ก็ไปโบสถ์คริสต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นที่สุดท้ายในบริเวณนี้ที่เราฟังแวะ ปิดคลิปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนคลิปของ Reawfang เนาะ ทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ นี่ อย่าลืมมานะทุกคน ตลาดน้ำร้อยปีจันทบูร นี่ สำหรับ Reawfang Reawfang รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบแหล่งมรดกโลกอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอะไรที่มันหายากแล้วในยุคสมัยนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านเรือนอะไม่ค่อยจะเป็นแบบนี้แล้ว ถ้าแบบใครชอบความคลาสสิกหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนลองมา เพราะว่าของที่เนี่ยก็ไม่แพง แล้วก็หลายๆอย่างอะ คือถ้าเป็นแบบพวกงานทำมือหรืออะไรเงี้ยก็สวยไม่แพง แล้วก็มีเวิร์กชงเวิร์กช็อปด้วย อีกอย่างนะทุกคนก็จะได้มาดื่มด่ำบรรยากาศประวัติศาสตร์ต่างๆเนาะ รวมถึงอาหาร อาหารก็อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง ก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะ คนก่อนกลับก่อนกลับสักหน่อย แวะมาดู จะบอกว่าสวยมาก แล้วดูความเก๋คือเขาเอาขวดน้ำตั้งไว้เห็นปะ ตั้งไว้แบบดามรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยคุณลุงวาดเองทั้งหมดเลยปะคะ
อ่าวาดเองครับผม
อ๋อ รูปหนึ่งลุงใช้เวลานานไหมอะเวลาวาด
อ่ารูปหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะถ้าภาพเล็กนะครับภาพใหญ่ก็สามชั่วโมงโดยประมาณ
อืม ลุงแบบว่าเรียนรู้วาดเองไหมคะ หรือว่ามีพื้นฐาน
อ่า อ่าเป็นอาจารย์สอนศิลปะ
อ๋อ
ครับอยู่นี้โรงเรียนตรงนี้ครับฝากติดตาม Facebook อาจารย์ด้วยนะอาจารย์สมเกียรติบ้านสามมิติ
อุ๊ยได้ค่ะ อา ได้เลยเดี๋ยวหนูแปะให้
อ่าหรือใน TikTok ก็บ้าน สาม ดี
เอ๊
บี เอ เอ็นสาม
ย
ดีนะ
มีทุกช่องทางได้เลยค่ะ
<laughs>
ได้เลยค่ะ
ไลฟ์สดเต้นวาดรูปด้วยนะครับ
อุ๊ย
เข้าไปดูใน TikTok
เก๋มาก วาดสวยมาก หนูชอบ ก็คืออันนี้เริ่มต้น เก้าเก้าเก้า หมดเลยใช่ไหม
อ่ามีมีเก้าเก้าเก้าใหญ่ๆเนี่ยส่วนเล็กๆก็หกเก้าเก้าครับ
อืม อันเล็กๆหกเก้าเก้าถือว่าไม่แพง
อ่าหกเก้าเก้าราคา เบาๆเนาะ
แล้วงานศิลป์สวยด้วย นี่ก็คือเป็นวาดแบบลงบนโต๊ะไม้เหรอคะอันนี้
วาดลงไม้ ครับผมครับ
โอ้ อุ๊ย แปลกใหม่มากทุกคน คุณลุงวาดอยู่ตรงนี้ตลอดไหมอะคะ
อ่าตลอดครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับแต่ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องไปสอนนักเรียน
อ๋อ
เพราะเป็นคุณครู
มาเฉพาะวันหยุดอืม
<laughs> ใช่นี่หยุดยาวก็เลยอยู่ตรงนี้แหละครับก็ก็
อ๋อ
ก็ลุยๆกันอยู่ตรงนี้เลยวาดสด
ไปเลยอุ๊ยเจ๋งมาก สวยมากเลยค่ะ